สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ ตรงแยกอโศกมนตรีเนาะพี่น้องถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ อ๋อตรงหมองนี้ก็จะเป็นแยกนะทุกคนเบิ่งตีถนนหนทาง ชุลมุนกันเลยทุกคนเลย ว่าบ่าวทองเดินมาแต่ อ่า พร้อมพงษ์เนาะทุกคนมาฮอดอ่าแยกอโศกโอ้ยเบิ่งตึก ตึก สูงตึกสวยตึกงามนะพี่น้องคน ไม่ได้ตึกงามๆสวยๆคุณฝรั่งต่างชาติก็เต็มเนาะพี่น้องชาวต่างชาติ อ๋อตกกระเจ้าข้ามถนนคุณนะ พี่น้องเอ๋ย คนข้ามถนนอยู่ด้านล่างก็มีคนขึ้นสะพานลอยก็มีเดินตามสกายวอล์กก็มีพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเต้ถนนหนทางของเมืองไทย โอ้โห พี่น้องเอ๋ย คน ชุลมุน คุณนะพี่น้องเอ๋ย ป้ายโฆษณา ตึกใหญ่ตึกสูงห้างใหญ่ห้างดูทุกคนเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่ท่องก็ดี มุ่งหน้าไปทางคุณได้พี่น้องไปทาง สวน เบญจากิติเนาะพี่น้องพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ริมถนนเนาะพี่น้องว่า มันจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะทุกคน รถไฟ รถไฟฟ้า ไปพี่น้อง ไปชมเบิ่งนำกันว่าบรรยากาศมันจะเป็นจังไดเนาะทุกคน นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คน ตกแต่งอันนี้ก็เป็นห้างเหมือนกันนะพี่น้องเป็นห้าง ป๊าดตกการผู้ชมไป ความสวยงาม มีแต่ฝรั่งเนาะทุกคนแถวนี้ย่านนี้เป็นเต้นี่ คนรถก็เต็มรถก็หลายคน ห้างก็ใหญ่ ว้าตกท่านผู้ชมเลย เบิ่งตีแอร์จนเย็นจนมาฮอดนอกพี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ คน ปลูกต้นไม้ตกแต่งอย่างสวยอย่างงามเหมือนกับอยู่ในป่า แต่มันอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ย เอาป่ามาไว้ในเมือง ความคิดของคนไทยคน ป๊าดโธ่คน เบิ่งตึก นี่แต่ตึกสูงๆพี่น้องเอ้ย โธ่ ท่านผู้ชม คน รถฝั่งนั้นนะพี่น้อง ติดแงกเลยความมันหลาย ป๊าดโธ่ คนท่านผู้ชมเอ้ย อ้าโถเย็นมาฮอตพี่พี่น้อง คน หมูทอดไก่ทอดพี่น้อง
บอกว่าอย่าออกมา
อ้าโถคน โอ้มีแต่ชาวต่างชาตินะพี่น้องชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องมาเที่ยวประเทศไทยไก่ย่างอ๋อโทษ คนมีซอกมีซอยถนนหนทางโอ้โหท่านผู้ชมเลยไปเดินต่อเดินต่อท่านผู้ชมเพราะว่าบ่าวทองก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ่าวทองสิไปสวนเบญจากิติสิมุ่งหน้าไปเบิ่งเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้ไปโดนเติบพี่น้องเกือบครึ่งปีหาท่านผู้ชมมองนี่ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ทุกคนเลยคนอ๋อคนรถฝั่งนั้นเต็มเลยทุกคนเลยโอ้ยอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลายถนนเมืองไทยพิลึกพิโลคนอ๋อโถ่โอ้ไก่ย่างเป็นตาแซ่บเลยทุกคนไก่ย่างอ๋อตกเรื่องหอยๆเป็นตาแซ่บอยู่เลยทุกคนไก่ย่างอ๋อ สันคมอยู่คนตึกพี่น้องเอ้ยคนโอ้สวยงามว้าวเมืองไทยทำได้ยังไงสุดยอดอีหลีทุกคนเลยคนนะว้าวคนโอ้โหท่านผู้ชมเลยอีหยังมันจะขนาดนี้ทุกคนเลยทุกคนสุดยอดอีหลีทุกคนเลยเดี๋ยวปะท่องก็จะขึ้นสะพานลอยนะทุกคนเลยขึ้นสะพานลอยไปเบิ่งมุมสูงว่ามันจะเป็นอะไรอ๋อโอ้โหหรูหราอลังการมากๆเลยคนสะพานลอยมีกล้องวงจรหน่อยมุงหลังคาอย่างดีคน โอ้พี่น้องเอ้ยอลังการแห้งอลังการหลาย คนพี่น้องเอ้ยนี่ประเทศเมืองไทยตึกใหญ่ตึกสูงน้ำไหลไฟสว่างรถล่างก็หลายเยอะพี่น้องเอ้ยเต็มใช้ได้เลยพูดนะพี่น้องพูนติดตั้งแต่แยกอาโศกมาฮอดยานนี่พี่น้อง เบิ่งเอารถติดยาวคุณนะพี่น้องโอ้โหโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งรถความมันหลายโอ้โหหลายแห้งอีหลีนี่ส่วนทางทางทางนั้นนะพี่น้องก็เป็นสวนเบญจากิตินะทุกคนเบญจากิติอ๋อตัวรถติดเงาเลยโอ้ทางผู้ชมเลยคุณนะรถหลายแห้งอีหลีกิโลกิโลโคตรโพแท้อวาเมืองไทยเบิ่งไปความกว้างความใหญ่ของถนนน่ะวันนั้นยังติดพี่น้องเลยแค่ข้างเดียวนั่นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเลนห้าเลนพี่น้องก็ข้างเดียวเดินโอ้โถเมืองไทยรถหลายรถหลายคนก็หลายตึกก็ใหญ่ตึกก็สูงไฟก็สว่างยามค่ำยามคืนโอ้ยงามงามพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ทุกท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวมาชมเบิงอ่าเมืองใหญ่ในกรุงเทพเนาะพี่น้องความสวยความงามโอ้โหคุณโอ้ท่านผู้ชมเลยคุณนะรถความมันหลายหลายแห้งอีหลีพี่น้องโอ้ตะคูติดยันฮอตคุณได้พี่น้องติดยาวเลยเป็นกิโลเป็นกิโลสองกิโลวันนี้มันติดพี่น้องเอ้ยรถคุณน้ำพุอยู่สวนเบญจาพี่น้องเอ้ยเบญจากิติจนเห็นตึกก็มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงนะทุกคนใหญ่สูงคนเบิ่งจนสุดหูสุดตาทุกคนนี่อลังการหลายโอ้โหเห็นแล้วก็สะออนเนาะพี่น้องนี่รถก็หลายตึกก็ใหญ่ตึกก็สูงสวยงามอลังการพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปด้านล่างเนาะพี่น้อง นี่ ลงบันได อ๋อ อันนี้ก็เจ้ายังซ่อมแซมนะพี่น้องซ่อมแซม ทางเดินเท้า ไปพี่น้อง ลงไปด้านล่าง โอ้ยรถหลายแห้งอีหลี นี่ชาวต่างชาติก็มาซื้อน้ำพี่น้อง คน เต็มเลยทุกคน เดี๋ยวซื้อน้ำก่อน เดี๋ยวซื้อน้ำอุดหนุนแม่ค้าก่อน เอาน้ำเปล่าก่อนนะครับ น้ำมันมีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องน้ำอัดลมสไปร์น้ำส้มเป๊ปซี่น้ำแดง หลายอย่างหลายแนวทุกคนเลยมาอุดหนุนแม่ค้าก่อน ย่างจนเมื่อยพี่น้องอยากอยากกินน้ำอยากน้ำมันฮ้อน
รับได้ดีครับพี่ ยี่สิบครับพี่ อันนี้สามสิบแล้วสามเก้า
เอาน้ำขวดนึงครับ
ใส่น้ำอยู่นี่แล้วเอาฝามาปลา น้ำพี่เขาขวดหนึ่งสิบบาท
ขวดละสิบบาททุกคน ไปท่านผู้ชมเดินทางต่อ โอ้ความหลายพี่น้อง คน นักท่องเที่ยวกันละนี่ชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เอาท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะบ่ต้องกัเสลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เสลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ